วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังแฮมชีสกันนะคะ เริ่มจากการที่เอานมใส่ลงไปในแป้ง เอาน้ำตาลใส่ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป นะคะ จากนั้นเราจะเอาไปใส่ไว้ในเครื่องค่ะ ปั่นพอเข้ากันก่อนที่จะใส่ยีสต์ลงไป เทส่วนผสมทั้งหมดลงเครื่องเลยค่ะ ปั่นเล็กน้อยแค่นั้นแค่พอเข้ากันค่ะ เพื่อที่จะให้เกลือมันกระจาย จากนั้นก็ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ จากนั้นใส่นมลงไปค่ะ นมสดจืดนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ปั่นจนกระทั่งหมดผงแป้งนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนยลงไป เนยหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นก็ปั่นจนกระทั่งขึงฟิล์มได้เลยค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ เอาออกมาจับคลึงกลม แล้วก็พักไว้ จนกว่า จะขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่ง นะคะ จับให้มันผิวเรียบนิดหนึ่ง แล้วก็เอาอะไรคลุมไว้นิดนึงค่ะ พักไว้ ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ เราจะมาขึ้นรูปกัน ก่อนที่เราจะขึ้นรูปเนี่ย เราจะเตรียมหน้าไว้ก่อนนะคะ ในนี้จะมีแครอท มีถั่วลันเตา แล้วก็มี อืม แฮมนะคะ อันนี้เป็นชีส เป็นมอสซาเรลล่าชีส ผสมกับเชดดาร์ชีสนะคะ เราจะมีมายองเนส ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวเราจะมาทำขึ้นรูปกันค่ะ กดไล่ลมนะคะ เราจะแบ่งเป็นหกก้อนจากนั้นคลึงกลมค่ะ ไล่ลมออกนะคะ พักไว้ห้านาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแล้วนะคะ เราก็จะมาทำให้แบนๆ ใช้มือกดออกไปก็ได้ หรือว่าจะใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งก็ได้เหมือนกันนะคะ ออกไปให้ชิ้นเท่าที่เราต้องการ ถ้าใครต้องการให้บางก็ก็คลึงออกไปให้กว้างนิดหนึ่ง ตบไล่ลมนะคะ หลังจากไล่ลมเสร็จเนี่ย เราเราจะเอาใส่ไว้ในภาชนะ ใส่พิมพ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะต้องใช้อบ แล้วก็พักมันไว้สักประมาณ สิบ นาทีให้แป้งมันคลายตัว ทำแบบนี้จนหมดค่ะ ทั้งหกก้อน หลังจากที่เราพักไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาทา อันนี้คือไข่แดงผสมนมสดนะคะ ทาเพื่อให้พวกตัวแฮมมันติดกับตัวโด คือมันจะติดได้ดีขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็โรย เราก็โรยลงไป ซอส มายองเนสกับเคชชัพนี่เรายังจะไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะแฉะเกินไป แล้วเราก็จะโรยหน้าด้วยชีสค่ะ จริงๆถ้าใช้เชดดาร์ชีสก็จะสวยกว่านะคะ มันมีสีดี แล้วเราก็จะพักไว้นะคะ อีกครั้งหนึ่งให้ขึ้นเป็นสองเท่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอบกัน ตอนนี้ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าอบเนี่ย เราก็จะเอาซอสมายองมายองเนสกับกับเคชชัพนะคะ มาบีบใส่ที่ข้างหน้า ใส่กรวยแล้วก็บีบค่ะ เส้นจะได้สวยๆ จากนั้นนะคะเราก็จะเอามายองเนสโรย เป็นเส้นขวาง อย่าบีบเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าบีบเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนอบแล้วมันจะไหลออกมานะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าอบกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเข้าอบกันค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะให้มันก้อนเล็กเนี่ย ก็ตัดให้มันเล็กลงนะคะ แต่อันนี้ก็สำหรับพอดีหนึ่งคนหนึ่งคนได้พอดีเลย แล้วเราก็เดี๋ยวแป๊บอีกแป๊บหนึ่งเราก็วางบนตะแกรงพักให้เย็นแล้วก็เก็บ เรียบร้อยแล้วค่ะ